ครับพี่น้องแฟนคลับของผมเขียวคอนเดิมครับมันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสี่เดือนธันวาคมครับพี่น้อง มาเว้ากันกับนกไม้ครับมันนี้ซุปเปอร์จิ๋วครับ เสียงเล็กอ่างทุกยกอ่างยกละเจ็ดแปดคำนะครับถือว่าอ่างตลอดกันแล้วกันเนาะ ผมใช้เพนียดที่ครั้งที่สามครับขันตลอดอนาคตมีแน่นอนครับมีอนาคตแน่นอนขันทุกเพนียด กระหัง ใส่สายไฟกระขันครับสองชั้นใส่ต้นไม้กระขัน แล้วก็ สามครั้งที่ขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วผ่านแล้วผมก็เลยฝึกเป็นทางการแล้วครับจริงจังแล้ว นกตัวนี้เป็นนกสายเลือดได้มาจากคลองซีอาจารย์ทักได้มันต่อจากดินครับเอามาแลกกันกับนกหัวจุกผมผมขอเพิ่น เพราะว่าซื้อขายกันบ่ได้ครับ <laughs> นกบ่มีราคา นะครับนกบ่มีราคาขายกับแพงเราว่าถ้ากับบ่ขายให้ผมมากก็แลกนกหัวจุกกันโอเคครับได้เสียกันแล้วของฝากอาจารย์พิทักษ์ยาเส้นหนุ่มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องตัวนี้ครับของฝากจากอาจารย์ทักเนาะ เป็นที่ ไว้วางใจได้แล้วว่าเป็นนกต่อได้เพราะว่าขันดีครับขันดีขันทุกคนเลย ที่นี่สีเอาให้ไม่จริงจังเลยว่านกมันขวบกว่าแล้วเนาะยี่สิบเอ็ดมิถุนายนครับปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ตัวนี้ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับปีกว่าๆแล้วผมจะฝึก เริ่มสินอนเพนียดครับคืนแรกวันนี้นอนเพนียดเพื่อที่จะให้ชินกับเพนียดผมจะให้เป็นนกต่อ ในข่ายของสอคอนเดิมอีกตัวหนึ่งนะครับเขี้ยวคอนเดิมจะฝึกนก วันนี้เริ่มให้นอนเพนียดนี่แหละครับครั้งแรกที่ผมฝึกนกนะปกติผมไม่เคยฝึกนกเลย ผมจะไม่ค่อยถนัดเรื่องการฝึกนกนะครับผมประเภทกศนเลี้ยนลัดนะครับอย่างใดผมก็ไปสื่อเอารถ แต่ว่าต่อจากนี้ไปผมก็คงสิ ฝึกแล้วก็เอาไว้เล่นนั่นแหละครับ คือนกอ่ะ ผมบ่ท่านเก่ง ผมบ่ท่านเป็นนกเขาใหญ่ ก็เลยสิเริ่มแล้วล่ะครับนี่แหละ ให้นอนนี่เลยครับขึ้นนี่ นอนนี่เลย ซุปเปอร์จิ๋วนะครับซุปเปอร์จิ๋วนอนยังไงล่ะครับเนี่ย ใส่ผ้าแล้วนอนได้บ่ล่ะลูก ครับพี่น้องผมใส่นอนอีกเลยล่ะ นอนยังไงเนี่ยต้องเอาผ้าออกหรือมั้ง เพราะว่า มันต้องเอาไว้หลังคามูเนาะ เคยมูไหม เดี๋ยวครับพี่น้องนี่นี่นี่เอา ผ้าออกนะผ้าออกไปเลยอันนี้คล้อง นี่ผ้าออก นี่ เนาะนี่ ใส่นี่แหละ เอ้ย ทุลักทุเลจักหน่อยครับมือใหม่ เอ๊บเอานี่นอนนี่ซุปเปอร์จิ๋วลูก นอนนี่นะ นี่นอนนี่เลย นี่ ให้เป็นนก ให้เป็นนกต่อในข่ายอีกตัวหนึ่งนะครับ เสียงเล็ก อ่างตลอดอ่างทุกยก แต่ละยกเจ็ดแปดคำพี่น้อง แล้วก็ เจ้าหางทองครับนี่ ตัวนี้มีเฉลยหลายตัวแล้วถือว่ากำลังแก่เก่งอะ คงจะบ่ได้ฝึกมากมายครับถือไปแท่งกับขันทุกใหม่คือกัน หกโมงเลยนะครับตอนนี้มืดแล้ว มืดแล้ว ก็เลยเฮ็ดคลิปมาฝากพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับเดี๋ยวคอนเดิมมันมีแนวสิเว้า มันมีแนวสิมาลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งกันนี่แหละเนาะเอา เบิ่งกันไปตามนี้แหละครับ ผมบ่ทันได้สามารถ แนะนำอีหยังผู้ใดได้ดอก เพราะว่าผมบ่ทันได้เก่งครับ ยังไม่เก่งยังไม่คล่อง อ่ะพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามกันเบิ่งกันเนาะ มาเบิ่งนกฝึกครับ ซุปเปอร์จิ๋ว ซุปเปอร์จิ๋วครับเสียงเล็ก นั่นเป็นแด เป็นต่อแน่นอนครับซุปเปอร์จิ๋วผม ใส่เพนียดครั้งที่สามขันทั้งสามครั้งเลยครับ เรียกนกอีกต่างหาก หัวเป็นแด